ช่องไอตี๋พาเที่ยวพาทำ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับช่อง อายตี๋พาเที่ยวพาทำอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนเจ้าเบาะ Forza ตัวนี้นะครับ จากเดิมๆนะครับเห็นไหมครับเบาะสูงๆ slope สวยๆแบบนี้เปลี่ยนเป็นแบบบางแบบนี้ รุ่นนี้นะครับ เปลี่ยนแล้ว เราจะได้เบาะที่เตี้ยลงคือนั่งง่ายครับสำหรับคนที่ขาเขย่งหรือขาไม่ถึง มันจะดูเพรียวบางสวย สำหรับหลายคนนะครับที่ต้องการเพรียวบางสวย ก็ จะได้จุดประสงค์นี้ไปนะครับสำหรับจุดประสงค์ของตัวผมเองเนี่ยคือเวลาที่ผมจอดแล้วต้องถอยรถโดยการที่เรานั่งอยู่ แล้วก็ใช้ขาสายสายรถนะครับ ขาผมไม่ถึงมันไม่มีแรงที่จะอาจจะถอยได้แหละแต่ลำบากนะครับ หลายๆคนรู้อยู่แล้วแหละว่าบานพับเหล็กที่อยู่บริเวณนี้ด้านในอ่ะจะต้องตัด แต่ทีนี้ผมจะลองใส่แบบไม่ตัดดูนะครับ จริงๆใส่ได้นะครับ แบบไม่ตัดเนี่ย บางคนก็จะเสียดายที่จะต้องตัดเหล็กบานพับตรงนี้นะครับ ตัวผมเองก็เสียดายเหมือนกันผมก็จะไม่ตัดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Forza สามร้อย ซี ซี Gen สอง นะครับ มันจะมี สามร้อย ซี ซี Gen หนึ่ง ซึ่งรูปลักษณ์จะต่างกันเลยโดยสิ้นเชิง อันนี้เป็น สามร้อย ซี ซี Gen สอง ณ ตอนนี้ก็มีรุ่น สามร้อยห้าสิบ Gen หนึ่ง สามร้อยห้าสิบ Gen สอง ออกมาแล้ว ซึ่งรุ่นนี้ตกรุ่นไปถึง สอง รุ่นแล้ว แต่ว่าลักษณะรูปทรงภายนอกความสูงรถเนี่ยใกล้เคียงกัน หรืออาจจะเท่ากันเลยนะครับ หลักๆเลย ซี ซี หม้อน้ำจะถูกย้าย จาก ใต้นี้ลงมาอยู่ด้านหน้า แล้วก็บอดี้บางส่วนนิดหน่อยนะครับ แต่ความสูงเนี่ยเท่ากัน ตัวยึดเบาะเหมือนกัน รุ่นล่าสุดปัจจุบันก็สามารถดูคลิปนี้และทำตามได้นะครับ ถ้าเบาะเดิมๆนะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นเว้าลงไปไว้ใส่หมวกกันน็อก ทำให้มันสูง อันนี้มันจะเรียบอย่างนี้ เบาะก็เลยสามารถเตี้ยได้ เดี๋ยวมาวัดกันดูก่อนนะว่า มันสูงแค่ไหนนะครับ วัดแบบโดยประมาณประมาณเอานะ เก้าสิบเซนนะครับ มาถึงจุดนี้ เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนแล้ววัดกันดูว่า มันเตี้ยลง ประมาณแปดสิบหกเซนครับ ลดลงไป สี่เซนนะครับ ขึ้นนั่งให้ดูว่า พอเราตั้งตรงเนี่ยเห็นป่ะ ขาผมเนี่ยมันจะเขย่งนิดนึงแต่ก็ไม่เยอะหรอกนะครับ เพราะว่าเรานั่งมาข้างหน้าไงยิ่งถ้านั่ง มาแบบเนี้ย กลางๆเกือบๆจะนั่งปกติขายิ่งเขย่งนะเวลาถอยอย่างเงี้ยเวลาใสถอยอย่างเงี้ย เนี่ย เวลาใสถอยอ่ะมันลำบาก เห็นป่ะแทบจะไม่ไปเลยอ่ะ เห็นป่ะ ขาเกือบเต็มอ่ะนี่ถอยหลังสบายเลย เต็มขาเลยนี่ถอยหลัง น้ำหนักมันเยอะด้วย พอเราเปลี่ยนเบาะใหม่เนี่ย ลดลงไปหลายกิโลเลยโหนี่ดูนะครับ เวลาผมเปิดเบาะ กดเปิดแล้ว มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ เราต้องยกขึ้นมา เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะ ผมไม่แน่ใจว่ารถใหม่ๆ จะจะเด้งขึ้นเองหรือเปล่านี่นะครับ อันนี้ล็อกไปแล้วนะ กดเปิด ก็ต้องเอามือดันขึ้นนะครับ นี่ครับ หลังจากเราเปลี่ยนแล้วนะ พอผมปิดเบาะ พอเรากดเปิดนะครับ โอ้ยเบาะเด้งอย่างแรงเลย ต้องจับนิดนึง เบาะมันเบาลงเยอะอะครับ เนี่ย มันจะเด้งขึ้นอย่างนี้เลยนะ เดิมทีเบาะเดิมๆเนี่ย เราจะใส่หมวกเต็มใบได้สบายๆเลย จุดนี้ หมวกใบหนึ่ง ตรงคนซ้อนหมวกอีกใบหนึ่ง เพราะว่าด้านในเนี่ยมันจะโค้งรับกับหมวกทำให้เบาะสูง เบาะเนี่ยไม่ได้หนาอะไรมากนะครับ แต่ว่ามันมีความโค้งของที่ใส่หมวกกันน็อกนะครับ พอเราเปลี่ยนเป็นเบาะแบบบางแล้วอ่ะ ซึ่งจะไม่มีความโค้งตรงนี้มันจะตัดเลย ข้างหลังก็จะตัดเลย ตันเรียบๆเรียบๆเลย ก็จะทำให้ใส่หมวกเต็มใบไม่ได้เลยนะครับ หมวกแบบเต็มใบไม่มีคางก็ใส่ไม่ได้ หมวกครึ่งใบใบเล็กๆอ่ะใส่ได้ครับ แล้วจะมาเปลี่ยนกันเลยนะครับ ดูว่าวิธีการทำยังไงแบบไม่ตัดบานพับนะครับ เปิดเบาะมาปุ๊บเราก็จะเห็นเป็นที่ครอบของบานพับเหล็กตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีน็อตหนึ่งตัวนะครับ ก็ถอดออกมาเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ดึงออกมานะครับ ก็ต้องค่อยๆดึงนะครับ มันจะมีเดยล็อกตรงนี้กับตรงนี้นะครับ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า งัด ใช้ไขควง งัดงัดหน่อยนะครับ ไม่ต้องไปฝืนมากนะครับ ตอนดึงเนี่ยมันจะติดบริเวณเนี้ย อ่ะ ออกแล้วครับ นี่เราก็จะเห็นเป็น บานพับตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะใช้เป็น บล็อกก็ได้บล็อกแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นประแจก็ได้เบอร์สิบนะครับ น็อตมันไม่ยาวมากใช้เป็นบล็อกได้ เบาะที่เราจะใส่นะครับ ตรงนี้มันจะตันไม่โค้ง จึงทำให้ ติดนะครับ ตรงนี้ หลายๆคนจะต้องตัดเป็นแนวนี้ แนวนี้ตัดออก ตัดตัวนี้ออก พอตัดออกเนี่ยก็จะใส่ได้พอดีน็อตสี่ตัว แต่ผมไม่ตัดเนี่ยเราจะสามารถใส่ได้แค่สองตัว แต่ว่าใช้ได้ครับใช้ได้น็อตสี่ตัวตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวเมีย ตัวนี้ตัวเดียวจะเป็นตัวผู้นะครับ แต่ว่าเบอร์สิบเหมือนกัน ถ้าใช้บล็อกนะครับจะต้องใช้ตัวต่อแบบนี้นะครับ ยาวออกมา เพราะว่า ตรงเนี้ยขันแล้วมันติดติดแถวเนี้ย ต้องมีตัวต่อนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเป็นเออก็คือถ้าถ้าเราเป็นบล็อกตัวทียาวๆออกมาเนี่ย ก็ยิ่งดีเลยง่ายเลย นี่ครับ ครับเป็นตัวเมียแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวผู้ตัวเดียวน็อตก็เก็บไว้ดีๆนะครับอย่าให้หาย ก็ดึงออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับนะครับ เนี่ยครับ เบาะใหม่ก็จะมี ที่ใส่มาสี่ ผมจะใส่แค่สองก็พอ ดูนี้จะปิดได้เปล่า เนี่ยครับเห็นไหมมันจะติดตรงนี้ทำให้น็อตตรงนี้เข้ามาไม่ได้ ไม่ได้เลยนะครับใส่ได้แค่สองตัวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ใส่เข้าไประวังนะครับตอนหมุนนะ ระวังมันหล่นไปตรงซอกนี้นะครับเดี๋ยวจะ ลำบากไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับตึงมือนิดเดียวก็พอนะไม่ต้องตึงเยอะนะ เสร็จแล้ว ปิดได้ปกติแล้วดูดูตอนเปิดนะ โอ้โห เห็นไหมเด้งเลยก่อนหน้านี้ ไม่เด้งนะเราต้องเอามือ ดึงขึ้นมาอันนี้เป็นข้อดีข้อหนึ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมานะ เด้งเลยไม่ต้องไปยัดสปริงอะไรตรงนี้นะครับ เพราะว่าเบาะมันเบามากมันจะลอยๆแล้วตัวนี้มันจะลอยๆแล้วตัวนี้ก็ลอยๆเท่ากันเพราะว่า บริเวณนี้มันถูกค้ำไว้ จากเดิมที่เป็น เว้าสำหรับใส่ หมวกกันน็อกนะครับเบาะเดิมมันนะครับผม บริเวณร่องนี้จะเป็นยางนะครับ เราซื้อเบาะแต่งมานะครับซื้อเบาะปาดเบาะแต่งมาจะไม่มีนะครับเราก็ต้องถอด ถอดมาใส่นะครับอันนี้คือผมถอดมาใส่แล้ว ก็จะต้องใส่นะครับ ต้องใส่ด้วยกันน้ำเข้าด้วยแล้วก็มันจะ ทำให้มันพอดีกับตามขอบอะครับ กันกระแทกตามขอบด้วย เดิมทีอะ ด้านหน้าเนี่ยมันจะยาวลงมาถึงนี่เลยบรรจบกันสองอัน เราก็จะต้องตัดออกส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือส่วนที่ตัดออกนี่ครับตัดออกแล้วอันนี้ก็ติดถ้ามันไม่ค่อยอยู่เราก็เอากาวกาวยางแบบตัวเนี้ยอันนี้เป็นกาวยางนะครับสีเขียวๆเนี่ย แปะแปะลงไปตามตรง ปลายปลายตาม ส่วนไหนที่หลุดอ่ะเราก็แปะลงไปนะครับ รูปทรงก็สวยขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องตัดบานพับด้วยเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจอยากจะ เปลี่ยนเบาะ Forza ให้มันเตี้ยลง มีข้อดี เตี้ยลงสวยขึ้นเพรียวขึ้นข้อเสียคือใส่หมวกกันน็อกเต็มใบไม่ได้แล้วนะครับ ต้องใช้ตัวคล้องหมวกอันนี้คล้องบริเวณนี้ ตรงนี้ก็ คล้องกับคางหมวกเต็มใบ และอันนี้ก็เป็นล็อกตรงนี้ประมาณนี้นะครับ เราต้องใช้เป็นตัวนี้ละ คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์มาแนะนำหรือสอบถามได้นะครับ บางอย่างผมก็อาจจะผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคน อย่าลืมกดติดตาม ให้ผมด้วยนะ กดหัวใจด้วยก็ยิ่งดีนะครับ
หลังจากที่ได้ลองขับนะครับ ก็ ความรู้สึกแตกต่างอ่ะก็แตกต่างกันพอสมควรนะครับ เนี่ยครับลองกดดู ความนุ่มมันก็ต่างกัน แต่จริงๆอ่ะ ของเดิมๆมันก็ไม่ได้นุ่มมากนะ เห็นไหมจุดเนี้ยที่เรานั่งปกติอ่ะกดได้นิดเดียวเหมือนกันแหละ ดูดิกดได้นิดเดียวเหมือนกันแหละ แต่ลักษณะ การออกแบบ ความ slope อ่ะมัน มันทำให้เรานั่งสบายไงอันเนี้ยมันก็จะ แบนๆนั่งเหมือนกระดานอ่ะ มันด้วยรูปทรงอะแหละครับ อันนี้คือเขาทำมาก็ มันก็พอจะนุ่ม นิดหน่อยอยู่ แต่ด้วยรูปทรงอ่ะทำให้รู้สึกแตกต่าง ของคนซ้อนก็จะแบนๆ ด้วยรูปทรง เบาะเดิมอ่ะ มันก็จะมี slope ลงมาช่วงขาอย่างเงี้ย มันก็ทำให้นั่งสบายกว่ากัน เห็นไหมมี slope ช่วงขา แต่อันใหม่เนี่ยมันจะก็คือแบนๆ slope นิดเดียว